โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ ArmyRacing เช่นเคยครับ ก็วันนี้รถเราก็ ไม่ค่อยชุดหน้ามันไม่ค่อยมีอะไรนะคนเราไปจัดชุดหน้าใหม่กันเลยดีกว่า Let's go โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการถอดล้อกันก่อนเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะถอดพวกชุดหน้าอะไรออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเรา หาที่รองก่อนแป๊บนึง ได้มาแล้วเดี๋ยวลองก่อนนะครับ ให้ล้อมันลอยไปนะทุกคนมันจะได้อะ ทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปนั่งถอดชุดหน้าเลยนะครับ ถอดง่ายๆนะครับ ชุดหน้ามันไม่มีอะไรหรอก เอาไปละเอา ถอดระมัดระวังครับ ผมกลัว โช้คผมเป็นรอยนะครับดีเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับทุกคน ทำไมไม่ออกวะ ผ้าเบรกติดหรือเปล่าเนี่ย ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาถอดน็อตจานกันต่อครับ คือเราไม่ได้ซื้อใหม่อะไรนะครับ คือ เราจะบิ้วสีตัวนี้ใหม่เฉยๆครับ ก็ สีมัน ยังไงล่ะ มันไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็อีกอย่างมันก็เริ่มจะแตกนะครับ สีตรงนี้ ก็เลยว่าจะทำเป็นบิ้วสีใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรนะทุกคน สภาพ คันนี้เก็บสีนะครับ ไม่ได้เบิกอะไรใหม่นะครับ งบไม่หนานะครับทุกคน น็อตเป็นน็อตเฮงสกูทั้งคันครับ เฮงสกูเขาสนับสนุนมานะครับ ก็ ขอบคุณเฮงสกูด้วยนะครับ เขาก็สนับสนุนมานานแล้วครับตั้งแต่ ปีที่แล้วมั้งไปปลายปีประมาณช่วงนี้แหละ ก็นานพอสมควรนะครับ ว่าใครสนใจน็อตเฮงสกูก็ติดต่อได้ที่เพจเฮงสกูเลยครับ มีทุกรุ่นนะครับ ทั้งคันหรือว่าจะแยก ว่าหาซื้อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับมีหมดนะทุกคน เฮงสกู น็อตก็สวยนะครับเงาเลย น็อตสแตนเลสแท้นะครับ ใครที่สนใจน็อตก็ตามที่ผมบอกครับเพจเฮงสกูหรือว่า ร้านค้า อะไรแต่งนะร้านอะไรแต่งใกล้บ้านนะครับ ร้านไหนมีก็ดีไปครับ ก็เฮงสกูน่าจะมีทุกที่แหละทุกคน มันราคาไม่แรงมากนะครับ เสร็จละเราถอดออกดูก่อน ว่าแม่งสีแม่งติดกับดุมผมแน่เลยดุมผมก็ทำสีนะครับเป็นดุมแท้ดุมสีนะ หาสีออกดีกว่ามันติดนะ ว่าละ เนี่ย สีดุม ก็ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะก็ ไปทำสีใหม่กันเลย ผมก็จะไปลอกสีตัวนี้ใหม่ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอข้างนอกเลย let's go โอเคครับทุกคนก็ เราจะมาลอกสีกันนะเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมจ่ายเองนะ นี่น้ำยาพิเศษล้างไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องเสียดายมีเยอะ น้ำยาลอกสีก็ ไม่ค่อยได้ใช้ประสิทธิภาพแบบเต็มที่นะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆเอาน้ำยาลอกสีใส่เลยนะครับ ไม่ให้มันโดนมือนะครับน้ำยาลอกสี แบบโคตรแสบชิบหายเลย ก็แนะนำให้ใส่ถุงมือครับน้องๆหนูๆที่ จะทำตามนะครับ ว่าใครเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองก็ ไม่ต้องใส่ครับ ถ้ามันโดนมือก็ ให้ใช้น้ำเปล่าล้างนะครับมันก็จะ ทุเลาลงอยู่นะมันก็ไม่ได้แสบขนาดนั้นทุกคน ถ้ามันโดนน้ำถ้ามันโดน มือนะครับให้รีบ ล้างน้ำเปล่าออกเลยนะครับ มันจะ ได้ไม่อักเสบนะครับมันกัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่กัดนะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปขัดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะเอากล้องตั้งไว้ไกลๆนะครับกลัวมันโดนโทรศัพท์นะทุกคน โอเคครับ หลังจากที่ ลอกสีเสร็จนะครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็ จะมาขัดเคลียร์ผิวกันต่อเลยนะครับ ดู จานเดิมๆติดรถนะครับ มัน ลอกยากนะครับ เพราะว่าสีมันหลายชั้นนะว่าเราทำสีมา เยอะเกิน เดี๋ยวเราไปขัดต่อเลย โอเคครับ เราขัดเสร็จแล้วนะ นี่ งานได้ประมาณนี้ ก็เคลียร์ผิวได้ประมาณนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ ติดเทป พ่นสีกัน ดูเลยเลโก้ ก็เดี๋ยวเรามาติดเทปไปเลยนะครับ ตรงที่ ไม่ให้สีมันติดนะ ตอนนี้ ก็ขอบนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายทำแบบไปเลย นี่ครับติดเสร็จแล้วประมาณนี้ เรามาพ่นกันเลย ฝั่งนี้ก่อนดีละฝั่งนี้แล้วกัน เป็นสีดำเงานะครับ ที่เราจะทำนะ โอเครอบแรกประมาณนี้ เดี๋ยว จะพ่นประมาณสัก3 รอบแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนเสร็จนะไม่อยากถือกล้องพ่นครับเดี๋ยวมันติดเลนส์กล้อง ไปละโอเคครับทุกคนก็ รอบสุดท้ายก็ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกสีติดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขูดออกเอานะทุกคน มานี้ เดี๋ยวรอให้มันแห้งครับเราค่อยเอาไปใส่กัน ก็ ไม่มีแลกเกอร์ครับไม่ได้เคลือบ ประมาณนี้ สีดำเงาไง ก็จะดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยดุดันดุดันไม่เกรงใจใคร นี่ เดี๋ยวค่อยไปเอามีดขูดออกนะครับตรงนี้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวตากแดดไว้สักครึ่งวันนะ เราเล่นครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปประกอบเลยนะ ตากแดดไปก่อนนะครับสัก30 นาทีนะคุณ ก็ ไปแล้ว ก็ตอนนี้เราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ขัดออกได้ประมาณนี้นะ ข้างหลัง เราจะมาใส่เลยนะครับ ผมก็เอาล้อไปล้างแล้วเรียบร้อยครับ ก็ใส่ไปเลย โอเคนะครับทุกคนก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอาไปตั้ง กล้องในบ้านนะครับ แล้วก็ใส่รถเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะครับทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็ เสร็จพอดีครับ มืดแล้วนะตอนนี้ ไม่มีเวลาทำนะครับ โอ้กล้องมันเป็นอะไรวะ กล้องกระตุกก็ขออภัยด้วยครับ นี่ เสร็จแล้วนะแหล่สมซื่อ ดู นี่ครับ รถของเรา ก็ ดูมีอะไรขึ้นมาหน่อย จานไส้ดำนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ ในคลิปหน้าจะมาอัปเดตอะไรให้ดูก็ รอติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยทุกคน Let's go.